ว้าวเร่งการติดดอกออกผลอย่างง่ายๆนะคะพริกยอดสนค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่ขนาดฝนตกค่ะไม่มีอาการเชื้อราเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะเพราะว่ามีส่วนผสมของยาพารานะคะเพื่อนๆ พริกก็จะงามสวยสมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้เลยโอ้สวยมาก โอ้พริกแม่ก้อยงามมากๆติดดอกดีๆแล้วก็ใบเขียวโอ้โห ต้นพริกของเราค่ะใบเขียวแข็งแรงมากๆโอ้ติดดอกดีดอกไม่สลัดหลุดร่วงนะคะต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยใบก็จะเขียวอย่างนี้แหละค่ะ ว้าวติดดอกดีนะคะดอกไม่ร่วงนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ดูฟักทองอย่าลืมนะคะตรงหลุมปลูกเนี่ยเพื่อนๆใส่ขี้ไก่หรือขี้หมูขี้วัวนะคะน้องถึงจะติดดอกแล้วก็ติดผลอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเขาทอดยอดมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆต้องเด็ดยอดนะ คือให้ผลน้องใหญ่อะยอดเขาก็เอาไปขายหรือจะไปเด็ดจิ้มกับน้ำพริกได้เลยค่ะเด็ดยอดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เด็ดเลยอย่างนี้นะคะ เนี่ยผลฟักทองของเพื่อนจะได้ใหญ่ๆนะคะปลูกมะเขือค่ะแม่ก้อยขาไม่เคยเห็นดอกเห็นผลนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาสังเกตนะคะใบไหนที่โค้งบิดเบี้ยวเสียทรงนะแสดงว่าเจอเนี่ยเพื่อนๆดู โอ้เพี้ยอ่อนค่ะเนี่ยไข่ๆเหลืองๆเลยค่ะเพี้ยอ่อนแล้วก็มดนะแล้วยังเจอแมงหวี่ขาวยาสูบด้วยค่ะสูตรกำจัดเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยไฟไรแดงแมงหวี่ขาวยาสูบอย่างง่ายๆมะเขือไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ก้อย ฉีดพ่นที่ใต้ใบอย่างนี้เลยค่ะสังเกตอย่างนี้นะคะเนี่ยแม่ก้อยจะช้อนอย่างนี้เลยนะ แต่เช้าเพื่อนๆเดินมาก็สำรวจต้นไม้ได้เลยค่ะการนะคะฉีดพ่นไล่แมลงนะคะควรฉีดพ่นตั้งแต่ต้นไม้ของเรายังไม่เป็นโรคนะคะคือสวยก็ยังต้องมาฉีดนะคะฉีดพ่นทุก 2-3 วันจะดีมากค่ะป้องกันดีกว่าแก้ไขเนาะเพื่อนๆเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่เด็ดที่สุดและง่ายที่สุดนะคะในการเร่งการเจริญเติบโตค่ะเร่งการติดดอกออกผลนะคะแถมสูตรนี้นะคะยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบง่ายที่สุด เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายที่สุดนะคะฮอร์โมนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเป็นนะคะนมนะคะเป็นนมจืด1กล่องนะคะอันดับต่อไปนะคะเป็นกะปินะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตอันดับต่อไปค่ะก็คือนะคะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีทอรีนนะคะถึง1,000นะคะ1,000 มิลลิกรัมค่ะเพื่อนๆน้ำตาลทรายค่ะเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆอันดับแรกนะคะนมนะคะนมจืด1กล่องค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะนมนะคะมีกรดอะมิโนนะคะที่ต้นไม้พืชผักต้องการค่ะผักหวานกรอบรสชาติดีนะคะไม้ผลค่ะไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะนาวนะคะดกแน่นๆเต็มต้นอย่างง่ายๆนะคะด้วยนมเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1กล่องนะคะ
ต่อไปเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีทอรีนถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ทอรีนก็จะดียังไงคะแม่ก้อยขาก็จะทำให้พืชของเรานะคะ เมื่อติดดอกแล้วนะคะ ดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะ ดอกแข็งแรงติดผลดี ผลสวยผลดกผลมันวาวสวยน้ำหนักดีค่ะ ด้วยทอรีนเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปเลยนะคะ1 ขวดนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายคืออาหารของจุลินทรีย์นะคะทรายขาวทรายแดงได้หมดเลยเราใส่ลงไปนะคะ4 ช้อนนะคะ1 2 3 4เราใส่นะคะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ2 ช้อนค่ะ กะปิค่ะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ผลดกผลแน่นเต็มต้นนะคะ ด้วยกะปิเลยค่ะเราละลายกะปินะคะ ในน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ก้อยขาติดดอกแล้วดอกก็สลัดหลุดร่วงนะคะ ความแข็งแรงของดอกสำคัญมากฟอสฟอรัสช่วยได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งการแตกรากฝอยนะคะ เร่งการแตกใบแตกยอด ระเบิดรากตึมอย่างง่ายๆค่ะละลายกะปินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่แคลเซียมและโปรตีนอย่างง่ายๆมีเปลือกไข่นะคะ ก็ตำหรือปั่นให้ละเอียดนะคะ เปลือกไข่ลงไปค่ะ2 ช้อนนะคะ เทใส่ขวดเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ ไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วจ้าฮอร์โมนนมสดนะคะฮอร์โมนแบบเร่งด่วนพืชผักงามสวยยกสวนนี้ไม่ต้องหมักทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันที แต่เพื่อนท่านไหนสะดวกเนาะสามารถหมักไว้ 3 วันได้เช่นกันนะและเมื่อหมักไว้ 3 วันค่ะจะมีหน้าตาเป็นยังไงคะแม่ก้อยคะนี่เลยค่ะหมักไว้ 3 วันค่ะโอ้กรดอะมิโนก็จะเล็กและละเอียดสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเรียกง่ายๆว่ายิ่งหมักนานยิ่งดีมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรนะเราใส่ฮอร์โมนนมสดแบบเร่งด่วนเลยค่ะ สูตรนี้ดีจริง ทำใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อปุ๋ยแพงๆนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ3 ช้อนนะคะ ต่อที่ฉีดพ่น1 ลิตรนะคะ ผักกินใบไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้ผลนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะมะเขือมะนาวจ้าใช้ได้เช่นกันค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ปลูกพริกนะคะพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ เพิ่มสิ่งนี้ลงไปนะคะเป็นยาพารานะคะ ใส่ลงไป1 เม็ดนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้นะคะ แก้ใบเหลืองหงิกงอต้นโทรมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆค่ะกำจัดมดหนอนแมลงนะคะ ให้จบในครั้งเดียวเลยค่ะ ใส่สิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ <laughs> อะไรคะแม่ก้อยค่ะเป็นสบู่นะคะ ละลายในน้ำสะอาดแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆมันก็ประมาณนะอยู่ที่ครึ่งแก้วนะคะ เป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำสบู่ค่ะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะฉีดพ่นต้นไม้ที่เรารักได้เลยค่ะ นี่ใครปลูกพริกนะคะ ไม่ดกเลยค่ะแม่ก้อยขาพริกมีอาการใบหงิกใบงอ ใบกูดหดเล็กลงนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ ฮอร์โมนนมสดแบบง่ายๆเลยค่ะการติดดอกออกผล พืชใบเขียวใบใหญ่ บนใบแล้วก็ใต้ใบก็ช้อนนะคะเนี่ยปรับหัวอย่างนี้นะคะสีไม่แตกหน่อไม่แทงหลอดเลย มีอาการทรงๆเหมือนเดิมนะคะ ต้องเพิ่มและธาตุสารอาหารจุลินทรีย์ดีๆฮอร์โมนดีๆสำหรับพืชค่ะด้วยสูตรนี้เลยค่ะฮอร์โมนพืชแบบง่ายๆ เร่งการแตกใบแตกยอด เพื่อนๆบอนสีใบดกใบเยอะใบใหญ่ ฉีดพ่นเลยค่ะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงได้ด้วยค่ะกินใบค่ะแม่ก้อยขาผักกินใบมีอาการใบเหลืองเหลืองช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ใช้สูตรนมเลยค่ะฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนชั้นดีสำหรับพืชเลยค่ะช้อนใต้ใบด้วยผักหวานกรอบ รสชาติดีใช้สูตรนี้เลยค่ะโอ้ ดูปูเล่แม่ก้อยงามงามปูเล่กระหล่ำนะคะเพื่อนๆจ้ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยปูเล่กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ทำให้ผักหวานกรอบรสชาติดีจ้า และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะฮอร์โมนนมสดสูตรนี้ค่ะเราใช้นะคะครึ่งแก้วนะคะอยู่ที่100 มลนะ ครึ่งแก้วค่ะ ผสมต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆจ้ะจะราดรดหรือฉีดพ่นค่ะตามสะดวกเลยค่ะ ใช้ยังไงคะแม่ก้อยขาเราจะใช้ทุก 2-3 วันนะคะหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะยาพาราค่ะเพื่อนๆจ๋าทำให้พืชที่โทรมๆกลับมาเขียวงามอีกครั้งนะคะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชค่ะด้วยยาพาราเลยค่ะใส่ลงไปนะคะ2 เม็ดนะคะต่อน้ำ20 ลิตรค่ะกำจัดมดกำจัดหนอนแมลงอย่างง่ายๆนะคะ เราก็ตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดรสหรือฉีดพ่นค่ะได้เลยค่ะแม่ก้อยราดรสเลยนะคะบอนสีค่ะไปได้เลยค่ะมะกรูดค่ะแม่ก้อยขามะกรูดมีอาการใบเหลืองแล้วพืชกำลังแตกใบแตกยอดใหม่น้องจะอ่อนแอนะ ใช้สูตรนี้เสริมป้องกันไว้เลยค่ะโอ้ปลูกกะเพราไปแล้วใบเหลืองเหลืองค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยนะคะ เร่งเขียวแบบง่ายๆว้าวสูตรนี้นะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีค่ะ เห็นไหมคะต้นโทรมๆปลูกกุหลาบไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะแม่ก้อยขาฉีดพ่นเลยนะคะนี้นะคะกำจัดเพี้ยไฟไรแดงได้ด้วยนะคะฉีดพ่นตอนไหนคะแม่ก้อยขาฉีดพ่นช่วงนะคะตั้งแต่3 โมงเช้า4 โมงเช้านะเพื่อกำจัดเพี้ยไฟไรแดงนะคะนี่เร่งดอกกันอย่างง่ายๆเลยค่ะ ปลูกมะเขือค่ะแม่ก้อยขาไม่เคยเห็นดอกเห็นผลนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตนะคะ ใบไหนที่โค้งบิดเบี้ยวเสียทรงนะ แสดงว่าเจอเนี่ยเพื่อนๆดู โอ้เพี้ยอ่อนค่ะเนี่ยไข่เหลืองๆเลยค่ะเพี้ยอ่อนแล้วก็มดนะแล้วยังเจอแมงหวี่ขาวยาสูบด้วยค่ะกำจัดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหสูตรกำจัดเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยไฟไรแดงแมงหวี่ขาวยาสูบอย่างง่ายๆนะคะปลูกมะเขือไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นที่ใต้ใบอย่างนี้เลยค่ะช้อนอย่างนี้เลยนะ
แต่เช้าเพื่อนๆเดินมาก็สำรวจต้นไม้ได้เลยค่ะฉีดพ่นนะคะ หลักการนะคะ ฉีดพ่นไล่แมลงนะคะ ฉีดพ่นตั้งแต่ต้นไม้ของเรายังไม่เป็นโรคนะคะ คือสวยก็ยังต้องมาฉีดนะคะ ฉีดพ่นทุก 2-3 วันจะดีมากค่ะ ป้องกันดีกว่าแก้ไขเนาะเพื่อนๆเนาะใบเป็นรูอย่างนี้ค่ะแม่ก้อยขาทำยังไงคะ ใบเป็นรูเป็นโรคเป็นแมลงนะคะ ก็ตัดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ให้เป็นภาระนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัดเลย ใบจุดด่างขาวตัดเลยค่ะ ปลูกมะเขือใบไม่ต้องเยอะค่ะ เน้นดอกเน้นผลนะคะ แล้วก็ต้องโดนแสงแดดในช่วงเช้านะคะรากลอยแล้วนะคะแม่ก้อยก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วค่ะเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกหรือมีดินหมักนะคะ หรือมีดินใหม่นะ ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่รอบๆขอบกระถาง รอบชายกิ่งด้วยนะคะ ให้รากฝอยน้องออกมาค่ะ น้องจะได้โตไวๆบอกว่าสูตรง่ายๆ ทั้งดกทั้งแน่นต้นแข็งแรงไร้โรคแมลงนะคะเอาตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า1ขันนะคะ ต่อหนึ่งกระถางใหญ่ได้เลยค่ะ เอาลดเลยพริกมะเขือมะนาวมะละกอก็ใช้สูตรนี้นะคะทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ปลูกกล้วยไม้อยากเห็นดอกค่ะแม่ก้อยขาสูตรนี้เลยค่ะ กล้วยไม้งาม แทงช่อดีออกดอกดก ดอกใหญ่สีสวยนะคะ ใบเขียวเข้มแข็งแรงรับกล้วยไม้นะคะ อยากให้ออกดอกดีนะคะ ต้องวางไว้จุดที่โดนแสงแดดในช่วงเช้านะคะ ให้ปุ๋ยยังไงคะแม่ก้อยขาปุ๋ยสูตรนี้ของเรานะคะ เพื่อนๆก็แช่ลงไปเลยค่ะ3 นาที 5 นาทีนะคะ แช่ไปเลยค่ะ ให้วัสดุปลูกเขาเปียกนะคะ เพื่อนๆค่ะตักเลยค่ะ อยากให้เปียกไวๆอย่างนี้เลยให้ชุ่มชื้นเลยค่ะ แล้วก็ไปแขวนเลยค่ะ ปลูกทับทิมค่ะไม่เคยเห็นดอกเห็นผลเลยค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยนะคะ ระเบิดตาดอก ติดดอก ออกผลดีฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่โคนต้นนะพรวนดินทุก15 วัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกทางดินด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ยน้องจะได้สมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้เลยโอ้มะละกอต้นสูงต้นใหญ่ติดดอกออกผลดีค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย ว้าวมะนาวค่ะ ระเบิดตาดอก ติดผลแน่นๆเต็มต้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นให้ปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆนะคะ ฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ เนื่องจากพืชจะสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ ปรุงอาหารนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ นี่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นมด ฉีดเลยค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งาม ไม่สวยไม่ดกนะคะ มดหนอนแมลงเยอะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน